เปิดละครทำเงินช่องเจ็ด เป็นละครเรื่องดังของช่องหลากสีที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากสำหรับละครเรื่องแม่เบี้ยที่นำแสดงโดยเอสกันตพงศ์และนาวทิสานาถโดยมีเอสุภชัยเป็นผู้จัดละครโดยล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมนักแสดงได้ตบเท้าเข้ารับรางวัลตรีเทพทองคำ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง เอสกันตพงศ์คว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม สอง นาวทิสานาถคว้ารางวัลนักแสดงนำฝ่ายหญิงยอดเยี่ยม สาม ยุ้ยปัทมวรรณคว้ารางวัลนักแสดงสมทบฝ่ายหญิงยอดเยี่ยม สี่ พลพูนพัฒน์คว้ารางวัลนักแสดงสมทบฝ่ายชายยอดเยี่ยม ห้า เอสุภชัยคว้ารางวัลผู้จัดละครยอดเยี่ยม สรุปผลรางวัลที่แม่เบี้ยได้รับสมทบหญิงฟีเวอร์ ฟีเวอร์อวอร์ด สองพันยี่สิบสอง สมทบหญิงยอดเยี่ยม พันทิปเทเลวิชันอวอร์ด สองพันยี่สิบสอง ผู้จัดละครยอดเยี่ยม พันทิปเทเลวิชันอวอร์ด สองพันยี่สิบสอง นำชายยอดเยี่ยม พันทิปเทเลวิชันอวอร์ด สองพันยี่สิบสอง องค์ประกอบศิลป์ดีเด่นโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบหก นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี Global Star Media Award สองพันยี่สิบสอง สุดยอดผู้จัดแห่งปี มณีเมขลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บทละครดีเด่นมณีเมขลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำกับศิลป์ดีเด่นมณีเมขลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำหญิงเจ้าเสน่ห์ยอดเยี่ยม นำฝ่ายชายยอดเยี่ยม ตรีเทพทองคำ นำฝ่ายหญิงยอดเยี่ยม ตรีเทพทองคำ สมทบฝ่ายชายยอดเยี่ยม ตรีเทพทองคำ สมทบฝ่ายหญิงยอดเยี่ยม ตรีเทพทองคำ ผู้จัดละครยอดเยี่ยม ตรีเทพทองคำ นอกจากนี้ยังมีชื่อเข้าชิงรางวัล Asian Television Award ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมแห่งเอเชีย รถเมล์คนึงนิด งานนี้มารอลุ้นกัน ย้อนกลับไปล่าสุด สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ละครแม่เบี้ยก็ทำเอาหน้าจอแทบลุกเป็นไฟกับฉากเด็ดของพระนาง ที่จินตนาการถึงกัน แม้ไม่ได้สัมผัสกันมากมาย แต่สื่อความหมายชวนหวิว โดยเฉพาะฉากของพระเอกตอนอยู่ในห้องน้ำคนเดียว มียิ้มทำหน้าฟินสุดๆ โดยทางผู้จัดเอสุภชัยก็ได้ลงคลิปซีนนี้แบบชัดๆใน ไอ จี พร้อมแคปชั่น จินตนาการไร้ขีดจำกัด แม่เบี้ย ขณะที่หนุ่มเอสกันตพงศ์ก็มาคอมเมนต์ขยี้ตัวเองว่าทำไมชนะชนต้องเอามือตบกระจกด้วยครับพี่เอ นอกจากนี้เอสกันตพงศ์ได้แชร์คลิปซีนดังกล่าวลง ไอ จี Story พร้อมแท็กหาเอสุภชัยกับแคปชั่นเปิดใจว่า ฉากนี้คือที่สุดของความอายในชีวิตการแสดงแล้วครับ